สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราจะพาทุกคนมารู้จักกับรถไถขนาดเล็กที่กำลังเป็นที่พูดถึงอย่างมากในปี สองพันยี่สิบหก นี้นั่นก็คือ Tata Mini Tractor รุ่นใหม่ล่าสุดที่เพิ่งเปิดตัวในปีนี้ในประเทศไทย ต้องบอกเลยว่ารุ่นนี้มีความน่าสนใจมาก ทั้งในเรื่องของดีไซน์สมรรถนะและราคาที่จับต้องได้ใครที่กำลังมองหาเครื่องจักรกลการเกษตรที่คุ้มค่า ต้องไม่พลาดรีวิวนี้เลยครับ มาเริ่มกันที่ดีไซน์ภายนอกก่อนเลย Tata Mini Tractor สองพันยี่สิบหก มาพร้อมกับรูปลักษณ์ที่ทันสมัยกว่ารุ่นก่อนหน้าอย่างชัดเจน ขนาดกระทัดรัดเหมาะกับการใช้งานในพื้นที่แคบหรือไร่นาขนาดเล็ก มีความปราดเปรียวน้ำหนักเบาตัวรถมีไฟหน้าเลดที่ช่วยให้การทำงานในช่วงกลางคืนปลอดภัยมากยิ่งขึ้น กระจังหน้าออกแบบใหม่ดูแข็งแรงและมีสไตล์สีตัวถังที่มีให้เลือกหลากหลาย เช่นแดงน้ำเงินเขียวและส้มเพิ่มความน่าสนใจให้กับผู้ใช้งานได้เป็นอย่างดี ในส่วนของสมรรถนะ Tata Mini Tractor สองพันยี่สิบหก มาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซลขนาด ยี่สิบ แรงม้าที่เน้นความประหยัดน้ำมันและยังรองรับการใช้งานหนักได้ดี ระบบเกียร์เป็นแบบแมนนวล หก เกียร์เดินหน้า สอง เกียร์ถอยหลังทำให้สามารถควบคุมแรงบิดได้ตามความเหมาะสมของงาน ตัวรถมีระบบไฮดรอลิกที่ปรับแรงดันอัตโนมัติ ช่วยให้สามารถยกอุปกรณ์ต่อพ่วงได้อย่างมั่นคงและแม่นยำ นอกจากนี้ยังมีระบบคลัตช์แห้งแบบเดียวที่ง่ายต่อการซ่อมบำรุงและมีค่าใช้จ่ายต่ำ ระบบกันสะเทือนและช่วงล่างถูกพัฒนามาเพื่อการใช้งานในพื้นดินที่ขรุขระโดยเฉพาะ ทำให้ผู้ขับขี่รู้สึกสบายไม่เหนื่อยล้ามากนักแม้จะทำงานต่อเนื่องหลายชั่วโมง นอกจากนี้ยังมีระบบเบรกแบบ Dry Disc Brake ที่ตอบสนองได้ดีช่วยให้การหยุดรถทำได้อย่างปลอดภัยมากขึ้น มาดูที่ภายในกันบ้างแม้ว่าจะเป็นรถไถขนาดเล็กแต่ภายในของ Tata Mini Tractor สองพันยี่สิบหก ก็ได้รับการออกแบบมาอย่างใส่ใจ เบาะนั่งกว้างและนั่งสบายสามารถปรับตำแหน่งได้พอสมควรมาตรวัดต่างๆบนหน้าปัดเป็นแบบอนาล็อกที่อ่านค่าง่ายปุ่มควบคุมต่างๆอยู่ในตำแหน่งที่สะดวกไม่ซับซ้อนทำให้คนที่เพิ่งเริ่มใช้รถไถก็สามารถใช้งานได้อย่างไม่ยาก ที่สำคัญ Tata ยังใส่ระบบระบายความร้อนมาอย่างดีทำให้สามารถใช้งานได้นานโดยไม่ต้องกลัวเครื่องร้อนเกินไป เหมาะสำหรับเกษตรกรที่ต้องทำงานทั้งวันในพื้นที่แสงแดดจัด มาถึงเรื่องราคากันบ้างถือว่าเป็นจุดที่ทำให้ Tata Mini Tractor สองพันยี่สิบหก โดดเด่นกว่าคู่แข่งเพราะเริ่มต้นที่ประมาณ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทแล้วแต่รุ่นย่อยและอุปกรณ์เสริมที่เลือก ซึ่งเมื่อเทียบกับสิ่งที่ได้ทั้งในด้านสมรรถนะดีไซน์และความทนทานถือว่าคุ้มค่ามากๆ และที่สำคัญคือมีการรับประกันจากศูนย์บริการในไทย พร้อมบริการหลังการขายที่ทั่วถึง สรุปเลยครับว่า Tata Mini Tractor สองพันยี่สิบหก เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจมากสำหรับเกษตรกรรุ่นใหม่ หรือผู้ที่ต้องการรถไถเล็กไว้ใช้งานในพื้นที่จำกัด ด้วยดีไซน์ที่ทันสมัยเครื่องยนต์ที่ประหยัดแต่ทรงพลัง ภายในใช้งานง่ายและราคาที่เข้าถึงได้ไม่แปลกใจเลยที่กลายเป็นรถไถที่ถูกพูดถึงมากที่สุดในปีนี้ ถ้าเพื่อนๆสนใจหรือมีคำถามเพิ่มเติมเกี่ยวกับ Tata Mini Tractor สองพันยี่สิบหก ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะครับ แล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของเราไว้ด้วยจะได้ไม่พลาดรีวิวดีวิวดีแบบนี้อีกครั้งขอบคุณที่รับชมครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ